หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก็บแปดหนึ่งลงสองสามลงสี่ห้าขึ้นหกเจ็ดเก็บแปดเตะแล้ววางหนึ่งสองหมุนสามสี่ and โยกไปห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองลงสามสี่ย่ำห้าหกเจ็ดแปด and ปัดหนึ่งสองชี้สามสี่ and เธออยู่เลยจับเอวเป็นอะไรขวาทำให้ช่วงตึงทำให้ช่วงนี้หัวใจ and เอวมันบุญวายย่ำนอนคุยแชทกับเธอเลสตาร์ทเที่ยงคืนยันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันถึงเช้าเลย and ไม่ว่า morning evening until midnight midnight คือแบแล้วก็กำแล้วก็ก็ยังอยากเจอย่ำเป็นอะไรเปล่าทำให้ช่วงนี้หัวใจมันบุญวาย and ไป เธอก่อกวนใจของฉันเสมอย่ำไม่ให้หมุนเอวพักเลยมือซ้ายไม่มีย่ำไปตอนไหนไม่คิดถึงเธอ ถอยขาขวา